DC Worlds Collide เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว DC Worlds Collide เป็นเกมแนว RPG แบบทีมบนมือถือที่ผู้เล่นสามารถสะสมฝึกฝน และนำเหล่าซูเปอร์ฮีโร่และซูเปอร์วายร้ายชื่อดังจากจักรวาล DC มาร่วมทีมเพื่อต่อสู้ในรูปแบบ Turn-Based เกมนี้มีเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้น โดย Crime Syndicate ซึ่งเป็น Justice League ที่บิดเบี้ยวจากอีกจักรวาลหนึ่งได้บุกโลกผู้เล่นจะต้องรวมทีมฮีโร่และวายร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อหยุดยั้งพวกเขา เกมมีโหมดการเล่นที่หลากหลายทั้งแคมเปญเนื้อเรื่องโหมด พี วี พี ผู้เล่นปะทะผู้เล่น ในรูปแบบ ห้า วี ห้า และ สิบห้า วี สิบห้า รวมถึงโหมด พี วี อี ผู้เล่นปะทะสิ่งแวดล้อม ที่ท้าทายเช่นการต่อสู้กับบอสการสำรวจเขาวงกต และการไขปริศนานอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบของเกมแนว idle ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถดำเนินความคืบหน้า และรับรางวัลได้แม้ไม่ได้เล่นอยู่ตลอดเวลาผู้เล่นจะต้องวางแผนกลยุทธ์ ในการจัดทีมเลือกตัวละครที่มีความสามารถเสริมกันและอัปเกรดอุปกรณ์และทักษะเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของทีมในการต่อสู้ที่ตื่นเต้นและกราฟิก สาม ดี ที่สวยงาม